กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับผมและคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะครับผมกับคอมสเปกกากาของเขาและเกมที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้
หิมบักบักบู บักบักบู ลิ้นพ่อลิ้น ลิ้นไปแล้วพ่อ
ก็คือ palworld นะครับผมเป็น episode ที่ 2 แล้วนะจ๊ะ
อยากสวบ อยากสวบเหลือเกิน
เริ่มมาเลยก็เจอกับน้องไดโนส้มนะครับผมเอาจริงน้องชื่อว่าไดโนซอมอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งผมเคยจับไปแล้วแต่ผมชอบผมชอบสีเขียวและความเป็นไดโนเสาร์
อยากสวบ อยากสวบ อยากสวบเหลือเกินโอ๊ยสวบเลยพ่อ
everything มันเข้ากันแบบสุดๆ
ผมนี่สวบเลยสวบเลยสวบสวบสวบเลยพ่อผมนี่สวบเลย
และในขณะที่ผมพยายาม
มาหมูเฮาเอามันเพื่อน
เอามันเอามัน
จับน้องอยู่นะครับผมลืมไปว่าแถวนี้มันใกล้บ้าน
ห้อง
เอามัน
ผมนี่หว่าโอ้ยผมบอกเลยว่าดงตีนคุณเห็นสัญลักษณ์แดงๆ
ใส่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  ลอย
รอ
เต็มหน้า
ลอยลอย
สวบรอสวบยัย
จอไปหมดไหมครับนั่นแหละครับ
เย้
monster ของผมเหล่าน้อนๆของผมซึ่ง
ดมฟุตฟิตฟุตฟิตโอ้ยเหม็น
อย่างน้อยก็ได้มื้อเย็นแล้ววะ
ผมเกรงว่าจะไม่ไหวนะพ่อเลี้ยงเยอะขนาดนี้อดแน่ๆคืนนี้
มองหน้าทำไมฮะ ใส่ใช่ปะ
นอนก็จะนักเลงเกิน
แถวนี้พี่อะคุมน้องบาวเวอร์
ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเนาะน้องไดโนส้มเริ่มต้นเกมมาน้องก็ยับซะเลยแล้วก็เป้าหมายในวันนี้นะครับผมเราจะไปลง dungeon ตีบอสหาจับสัตว์ใหม่ๆกันนะจ๊ะ
โอ้ยพ่อห้องหลายซ้ำนี่มันยังบ่พออีกเหลือข้าวยังไม่มีกินเลยนะพ่อ
และก็พาวในเกมนี้นะครับผมคุ้นหน้าคุ้นตาเหลือเกินไอตัวสีขาวๆนี่
ตัวอะไรวะ บักไอ้หลงแก้วเว้ย
ถ้าในอีกเกมนึงจะชื่อเรียกอะไรนะอีวุงอีวุยอะไรสักอย่างใช่ไหม
ตัวอะไร
โอ้โหชัดเจนเลย
ไอ้ตัวอะไร ไอ้ตัวอะไรพ่อกินได้เปล่า
ล่างแรกก็มีล่างหินไฟก็มาโอ้โหฉันเลือกนายอีบุย
ว้าว โอ้ ห้อง โอ้ยพ่อจับได้แล้วไม่ต้องยากนะตัวนี้ไฟกำลังเกียม
ผมนี่ออกมาเลยครับ
เอาเฮ้ยถูกจับไปกูโดนย่างเลยนี่กูย่างก่อนย่างก่อนเลย
โอ้ยหลุดได้เว้ยโอ้ โห
ย่างกู
เอาเฮ้ยข้าวเหนียวน้องตุยเลยนะ
กูรอปอเฟนกูรอปอ
เดินเล่นไปอีกสักพักนะครับผมก็เจอกับน้องลามาสีชมพู
โอ้ยน่ารักนะจังแบบนี้ฉันเลือกนายลามะ ลาไปโป่ง
ในบ้านของผมยังไม่มีน้อนที่บินได้เลยนะครับดังนั้นน้อนจ๋าฉันเลือกนาย
เอ๊ะโอ้ยโดนขีปนาวุธสวยกูนี่ลงมาใส่เลยครับ
และคราวนี้ผมได้ใช้น้องไดโนส้มนะครับเป็นคู่มือในการช่วยจับแต่อย่าตีจนตายนะเลือดน้องเหลือน้อยแล้วไดโนส้มไดโนส้มอย่าลูกได้โอ้โหคอมจีจีคอมผมกำลังจะกดหยุดให้น้องไดโนส้มโจมตีนะครับผมถ้าน้องไดโนส้มโจมตีต่อไปเนี่ยกาตะ
ไดโนส้มขอโทษเพราะคอมพ่อกากอะกว่าจะกดหยุดได้หนูก็ใส่เต็มที่เลย
ผมเดินทางมาสักพักหนึ่งครับผมใกล้จะถึงลานที่ผมต้องปะทะกับบอสแล้วแต่ทันใดนั้นเองสายตาผมก็พลันไปเห็นไก่บ้านหน้าตาโง่โง่ น่ารักน่าชังปาบอลไปหนึ่งทีมันต้องติดแน่นอนเพราะเลเวลน้องค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ ตัวที่เหลือ ตัวที่เหลือนั้นสัญลักษณ์แปลกๆ
บูมระเบิดเป็นโกโก้ครัน
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกม ROV Free Fire อะไรนะครับผมก็นี่เลยเพจพ่อมดเคลเวอร์เพจนะครับผมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้นจิ้มได้เลยที่ลิงก์ล่างครับถูกกว่าเติมเองแบบ 100% แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะจ๊ะ
เนื่องด้วยผมมันอกหักจึงลักเงินแม่มาเติมเกม
โอ้โหมึงนี่ลูกดีเด่นจริงๆยัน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 ยายัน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 ยายัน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 ยายันยัน ยันยันยายัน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 ยายัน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 ยายัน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 ยาโอ๊ยตายแล้วผู้บ่าวแอบเปิงไปแล้วโอ๊ยเขินเขินเด้
โอเคได้เวลาเลิกทะเลถลายแล้วมา fight กับบอสสักทีซึ่งเลเวลผมค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมและผมไม่รู้เลเวลบอสเลยด้วยซ้ำไม่เคยปะทะกับบอสในเกมนี้เลยเอาละครับคุณผู้ชมรับชมไปพร้อมผมนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆ โซอี้ and กริฟโบ
ไอ้กริสโบนินดาคุ้นๆเว้ย
โหแม่เจ้าเลือด30,000
ไดโนเสาร์มาแล้วปาตีโถเรียก30,000ตายกูตาย
และก็ไม่ต้องสืบนะครับผมตายยังเขียด
ซ้ำศพพ่อตัวเอง <laughs> ปาปี้เดียงแล้วได้เวลาหาปาปี้คนใหม่ <laughs> ชมนะ
และหลังจากเล่นมาพักหนึ่งผมก็ได้ไอเดียมาใหม่นะครับผมโดยแผนการหลักของเราในครั้งนี้คือน้องลิฟมัง
เฮ้ย เฮ้ยใครเรียกวะ เรียกทำไม
น้องกระรอกตัวเขียวน่ารักตอนนี้แต่
เฮ้ย อะไรวะ
<laughs> บอกเลยความจริงว่าน้องโหดมาก
ขึ้นหัวเลย เฮ้ยนี่มนุษย์รู้จักคำนี้หรือเปล่าที่นี่บราซิล
ใช่แล้วครับผมน้องมีความสามารถในการถือปืนแล้วนั่งบนหัวเรานะครับผมดังนั้น <laughs> combo 2พ่อลูก
บอกแล้วว่าที่นี่บราซิล
และแล้วผมก็ได้กลับมาท้าทายบอสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพร้อมกับความมั่นใจแบบ 1 ล้านล้านล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าอะไรนะลิฟมังเพราะว่าอะไรนะ
โอ๊ยใครเรียกว่าโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็น โอ้โห ตัวมันใหญ่เว้ยโอ้โห ที่นี่บราซิลที่นี่บราซิลเรีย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  เลือดมันลดบ้างปะวะน่ะ
และการปะทะกับบอสตัวนี้ครับผมจะใช้เป็น 2 combo ครับผม
พง โอ้ ย โอ้ย
combo แรกคือน้องลิฟมังนะครับผมถ้า skill น้องหมดแล้วผมจะเปลี่ยนมาเป็นใช้ไอ้เต้าข้าวเหนียวของผมนะจ๊ะในการ
โอ้ยแสบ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  นี่พ้นชนเลย นี่ยาย
skill spam จากระยะไกลๆฝากด้วยนะข้าวเหนียว
กูรอบ่แฟนกูรอบ่อย่าให้กูหลุดเด้อแฟนเพราะกูสูดบ่คือไผเออ
หลังจากใส่เดี่ยวกันเป็นเวลาค่อนข้างนานนะครับผมจนผมเนี่ยโอ้โหเมาส์เต็มไปด้วยเหงื่อมันก็ได้เวลาที่เราใกล้ถึงบรรลุความจริงสักทีเรียบร้อยบอส eliminate
ผมคือกวางกะปี้เออ
ใช้เวลานานนานนานถ้าเกมอื่นอาจจะมีดราม่าแต่เกมนี้ไม่น่าจะมีขอซ้ำศพหน่อยแล้วกันเฮ้ย
ดู toxic ว่ะ
ในที่สุดผมก็สามารถผ่านบอสตัวแรกของเกมมาได้นะครับผมรู้สึกภูมิใจภูมิใจปลดล็อก fast travel ครั้งใหม่พร้อมกับการ lag <laughs> คอมที่มีแรมแค่8 กิกเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าบุญหัวแล้วแหละเนาะ
เฮ้ยและสำหรับผู้ใหญ่ใจดีอยากสนับสนุนผมนะครับโอ้ยก็ไม่ได้อะไรว่างเลย แล้วยืนติดต่อมาได้อยู่ดูว่าอะไรกัน
ผมได้ฟาร์มเวลไปสักระยะหนึ่งนะครับผมก็สามารถสร้างกล่องหรือสร้างเป็นกรงไว้ขังสำหรับเหล่าน้อนๆที่อยู่ในตู้เก็บได้แต่ มันจะแออัดเกินไปหรือเปล่าผมก็เลยสร้างอีกสักอันหนึ่งว่ามันจะได้ดูไม่แออัดกันไปหน่อย ให้น้องไปอยู่ในตู้เหมือนเดิมดีกว่ามาอยู่แบบนี้แล้วทรมานแทนน้องเหลือเกิน
เอ้ยทรมานเหลือเกินกล้ากูเถอะ
ตอนกลางคืนผมเดินเล่นไปเดินเล่นมาผมเจอกับพาวผี This is a ผีดังนั้น
กู
จับผีมั่งเลย
เอ๊ะ นี่มึงอย่าได้จับผีเลยอย่าขอสาบแช่งมึงในฐานะผีปอบแห่งนครสวรรค์กู
โดที่ไหนได้นึกว่าจะมีแค่ตอนกลางคืนตอนเช้าก็มีหรอกเหรอเนี่ยผีจริงปะเนี่ยไหนขอลองจับหน่อยดิ
กู กู กูเอ๊ะ โอ้เกือบตายรอบสองก็กู
ผมเป็นคนชอบสีเขียวนะครับผมทุกครั้งที่ผมเดินผ่านไอ้เต้าแมมมอสสีเขียวทุกครั้งเนี่ยผมก็อยากจะได้น้อนมาอยู่ในครอบครองทุกรอบเลยแต่
นี่ไงปะปีนี่ นี่ไง นี่เลย ง่ายอ้อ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 ย
ด้วยความที่ว่าผมเลเวลยังไม่เยอะนะครับก็เลยไม่ได้ใส่กับน้องสักทีตอนนี้เลเวลผมเริ่มเยอะแล้วคงใช้เวลาไม่นานหรอก
นี่ พ่อมึงลองพูดอีกทีหนึ่งดิ
แล้วขอโทษได้ไหมล่ะ
ถ้าหนูไม่ให้อภัยหนูก็โดนไล่ไปเล่นในวัดเลยสิแบบนั้นนะกูไปทิ้งชัดๆดังนั้นไม่เป็นไรค่ะพ่อหนูให้อภัย
มันต้องแบบนั้นหนูไดโนส้มจังหวะนี้ปะปีต้องจับ 0.23%
นี่แมมมอสฉันขอขู่แกไว้อย่างหนึ่งนะถ้ามาอยู่กับฉันแล้วก็เฮ้ยสมุนไพรเต็มไปหมดเลยเปลี่ยนผมนี่ยอมเลยเปลี่ยนเฮ้ยบนตัวพี่นี่ก็ซอยได้ประมาณ3ชาติ
ออกผจญภัยมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่ผมก็เจอกับบอสอีกตัวหนึ่งครับผมชื่อน้องว่า
โอ้ ห้อง ห้อง
ชิเลต
บู โอ้ยดีนะกูชื่อข้าวเหนียวถ้ากูชื่อชีเล็กกูตายดีกว่าโอ้ยห้องจักบาสะบัวโอ้ย
ซึ่งน้อนฉี่เลสเลเวลนี่ไม่ค่อยเยอะนะครับผมดังนั้นผมจึงบอกให้ข้าวเหนียวซาวข้าวเหนียวซาวอย่าตีต่อข้าวเหนียวนั่นแหละถ้าข้าวเหนียวตีต่อนี่น้อนฉี่เลสตายแน่ๆเพราะผมจะจับน้อน
นี่บ้อง ชิ โอ้ยไม่รู้พ่อจะห้ามทำไมถ้าพ่อไม่ห้ามไว้ผมนี่สวบมันแล้วนะพ่อ
ซึ่งบอสประจำเกมนี้นะครับผมเราสามารถจับได้นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงโอ้โหพูดปุ๊บหลุดปั๊บยังกันรู้สคริปต์
ข้าวเหนียวขอแนะนำว่าอย่าดิ้นออกจากบอสนั้นดีกว่าเพราะที่บ้านของพวกข้าวเหนียวนะเฮ้ยตำรวจไม่กล้ายุ่งดังนั้นสบาย ไฮโลเต็มบ้าน
เกมนี้มันสนุกที่ว่ายิ่งเราผจญภัยเท่าไหร่ก็เจอสิ่งใหม่เท่านั้นเห็นนี่ไหม น่ารักไอตัวใหญ่ๆน่ารักมากแต่ผมทำใจจับไม่ได้เหมือนเขาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็ไม่ได้ทำร้ายเราด้วย
เย็บ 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 เย็บ
ทำใจจับน้อนไม่ได้จริงๆก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะน้อน
เย็บ เย็บ
อะไรเนี่ยงอนพ่อหรือไงทำไมเดินหนีแบบนี้
เย็บ ฉันมีชื่อว่าโลโลโนอาโซโล
เดินมาสักพักหนึ่งผมก็เจอกับไข่แปลกๆนะครับผมสีเหลืองๆมันชื่อว่า Electric Egg ก็คือไข่สายฟ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นไข่ของไอ้เจ้าตัวบอสนั้นแน่ๆเลยอุ้ย มันเก่งอยู่นะก็อยากได้อยู่
ขากทุยข้าวเหนียวเก่งกว่าจ้างหมูปิ้งสองไม้นู่นปิ้งไกลถึงสุพรรณบุรี
และแล้วเวลานี้ก็มาถึงเวลาที่ผมเจอ dungeon แรกของผม The Frozen Wing ก็คือปีกแช่แข็งเฮ้
ข้าวเหนียวคิดว่าปีกแช่แข็งนี่น่าจะหมายถึงปีกไก่ยายสีซื้อกินตอนเช้ายังไงให้มันเย็นเฉียบขนาดนั้นวะน่ะ
และก่อนที่ผมจะเข้า dungeon นะครับผมก็มาเดินสำรวจป่าเห็นน้อนหมูป่าอยู่อู้น่ารักและผมก็ได้จับ2ตัวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องห่วง
เจ้านายดูนี่มีตุนปากเป็ดแฮร์รี่ด้วยสวบเลยเฮ้ย จับเลยเจ้านาย
สิ่งที่แปลกต่อมานะครับผมเห็นออร่าสีแปลกๆเป็นสีม่วงเหมือนจะเป็นเจ้าตัวผีแต่ มันไม่ใช่มันเหมือนเป็นแมวอะไรสักอย่างซึ่งดีไซน์ตัวละคร ชอบมาก <laughs> ชอบมากตัวนี้ต้องเป็นเมนหลักของผมแน่
ๆให้เจ้านายข้าวเหนียวหัวสวบเลยมันเป็นแมวหกปิ้วใสมากเลยดีกว่า
และการจับนอนก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับผมแป๊บเดียวจับได้แล้ว
เจ้านายอย่าปล่อยมันออกจากบอสนะผมสวบตายคาปากเลยนะบอกไว้ก่อน
เอาล่ะครับผมได้เวลาเข้า dungeon และสัตว์ประจำ dungeon นี้ที่เราจะเจอได้แก่เพนกวิน
กว่าจะรอบอสโหลดมันปาไปเกือบ1 นาทีนะโอ้ยจีจีคอมกาก
และคราวนี้ผมเปลี่ยนมาใช้น้อนช้างดีกว่าเพิ่งได้มาใหม่รำคาญข้าวเหนียวมันพูดมากเหลือเกินแต่ดูเพนกวินนั้นสิเหมือนโจรสลัดเลยโอ้ยตัวใหญ่ โอ้โห นี่กะจะทำให้การเป็นน้ำแข็งใสเลยหรือไง
ถ้าไม่ตายลับเพนกวินจักรพรรดิที่3
ไอ้เต้าเพนกวินนี่เล่นเอาซะผมแสบเลยนะครับผมแต่ผมอยากได้นอนและผมก็จับนอนได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมและก็มีลูกๆของนอนอยู่ และด้วยความสงสารผมไม่อยากให้นอนได้แยกจากครอบครัวนะครับผมจึงจับมาครบทุกตัวไม่ฆ่าสักตัวเฮ้ยสบายใจแล้วได้เวลาออกจาก dungeon แล้ว
หนูเป็นช้างกูจะออกประตูยังไง
และนี่คือไอ้เต้าเพนกวินโจรสลัดที่เราเพิ่งจับมาได้นะครับผมตัวใหญ่มากและก็น้องทำงานเป็นเจ้าของเหมืองแร่เฮ้ยสู้ๆนะลูก
ถ้าต้องห้ามเพนกวินจักรพรรดิที่2ฉบับขุดแร่
ผมเพิ่งนึกออกว่าเรามีไข่ที่ต้องฟักผมก็เลยสร้างเครื่องฟักไข่ออกมาดูที่สร้างซะก่อน <laughs> ฟักออกมานี่ไม่ตกก็แตกอะ
เนอะถ้าต้องห้ามเพนกวินจักรพรรดิที่1ตอกสดๆเสียบสดๆ
เกมนี้มันชักไม่ค่อยน่ารักแล้วสิเรามาดูไข่แรกกันเลยครับผมจะเป็นไข่ของ Electric Egg นั่นก็คือไข่สายฟ้าผมคิดยังไงมันต้องเป็นไอ้นอนบอสนั่นแน่ๆเลย ตัวอะไรวะน่ะไข่ต่อมาเป็นไข่ที่ผมบังเอิญเก็บได้แถวริมน้ำนะครับผมเป็นไข่สีน้ำเงินผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกเผาน้ำนั่นไงเป็นน้องปลากระเบน
นี่
เอาล่ะครับผมเรามาดูพาวใหม่ของเรานะวันนี้กันเลยดีกว่าที่เรายังไม่ค่อยได้เห็นตัวชัดๆจะมีอยู่2ตัวนะครับผมตัวแรกเลยก็คือ ไอ้เต้าเหมียวผี โหโคตรเท่ทอมนั่นนายใช่ไหมแล้วเจอรี่ไม่มาด้วยเหรอว่าแต่ทอมนั่นนายจะไปไหนนะ แล้วก็มีน้อนสมาชิกใหม่ที่เพิ่งฟักออกจากไข่มานะครับผมเกิดมา เฮ้ย ไอ้พวกนี้เป็นอะไรกันวะเปิดออกมาดีดอย่างเดียวเลย อ๋อ ก็คือจะช่วยคราฟของ มันจะเป็นต้องหัวเราะแบบนั้นก็ได้นะลูก หนักกว่าเดิมอีกลูกเอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผม เอาล่ะ คุณผู้ชมคอมเมนต์นะครับว่าชอบน้อนตัวไหนที่สุดคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็อวดกันได้เลยนะครับผม และถ้าอยากให้มี EP ถัดไปก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้พอแค่นี้ครับผม เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วย อยู่ๆเมื่อคืนก็หนาวซะงั้น <laughs> อะไรติดข้างหลังวะเนี่ยเจอกันใหม่นะจ๊ะ รักทุกคนมากมายจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ